สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ เช้านี้ผมมา ตรวจสุขภาพ ที่โรงพยาบาลเวชธานีฮะ หลังจากตรวจเลือดแล้วก็ลงมา ทานอาหารเพื่อรอพบคุณหมอชาดา ที่ศูนย์โรคหัวใจนะฮะ ผมชอบ ผมอยากจะแนะนำเมนูไอ้ซุปครีมเห็ด ที่ร้านโอบองแปงที่โรงพยาบาลเวชธานีฮะอร่อยมาก ลองมาดูกันฮะ ครับคลิปซูม ซุปครีมเห็ด อยู่ในขนมปังนะฮะ คือผมเป็นคนชอบทานซุป เช้าๆให้กำลังดี ซุปครีมเห็ดที่ปกติที่เวชธานีเนี่ยเขาจะมี ร้านอาหารฝรั่งอยู่ด้านบนแต่ว่าเขาเปลี่ยนครัวเป็นนานาชาติ ทีนี้มาเห็นที่นี่เออโอปองแปงนี่ดีนะเนี่ย รสชาตินุ่มนวลฮะ แล้วค่อยๆนะ ค่อยๆเลาะทานนี้ฮะนี่ เนื้อ ขนมปัง ทานเขาด้วยกันเลยตอนแรกผมจะสั่งครัวซองมา เอ้าปรากฏว่า ปรากฏว่าน้องที่เป็นพนักงาน ขายเขาบอกว่า <laughs> ไม่ต้องค่ะแค่นี้ก็พอแล้ว อืม แล้วผมก็ถามว่าแล้วทานยังไงลูก ค่อยๆทานกับเนื้อเลยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยขูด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 อร่อยมาก อร่อยดี ถ้าถ้าใครชอบแบบเบาๆ อาจจะตบด้วย กาแฟ อเมริกาโน่หรือว่าจะเป็น คาปูชิโน่ลาเต้นะฮะเดี๋ยวผมทานเสร็จก็จะลองสั่งกาแฟแปลกดีชอบ มันจะอิ่มพอดีด้วย นี่ก็ใกล้จะหมดแล้วฮะ พอเสร็จแล้วก็ ขนมปังนี้แกะ นี่ทานได้หมดเลยนะฮะเนี่ย เนี่ย ลูกใหญ่มาก เนี่ยทานได้หมดเลย <laughs> ได้ฟิลดี นี่ฮะ ลองสั่งทานดูกันนะครับ แปลกดี แต่ถ้าใครมาที่โรงพยาบาลเวชธานี ก็ลองแวะมาทานชั้นหนึ่งเนี่ยฮะ สนนราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ยอดเยี่ยมมากครับ ขอบคุณแฟนกันทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ สวัสดีครับ